เหตุการณ์หลังพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประสบอุบัติเหตุในครั้งนั้น พอฟื้นพระองค์ก็มีรับสั่งให้ครอบครัวของหม่อมเจ้า นักขัตรมงคลเดินทางเข้าเฝ้า ท่านผู้หญิงบุษบากิติยากร สัตนพงศ์ ได้เล่าถึงเหตุการณ์ครั้งนั้น ว่าพอไปถึง ให้จับพระหัตถ์ท่านหมายถึงในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็จับพระหัตถ์ทุกคน ทีนี้พอถึง สมเด็จพระบรมราชินีนาถท่านไม่ทรงปล่อย สมเด็จท่านตกพระทัยมาก เพราะไม่เข้าใจว่าจับพระหัตถ์ท่านไว้ทำไม ไปเฝ้ากันทุกวันเลย พอถึงสมเด็จท่านก็จับพระหัตถ์ไว้นานๆทุกครั้ง ทรงให้สมเด็จอ่านนิยายหนังสืออาหรับราตรีเป็นภาษาไทยถวาย ก็ไม่รู้เรื่อง ไม่ได้คิดอะไร ถึงเวลาจะต้องกลับแล้ว สมเด็จพระศรี หรือสมเด็จย่ามาที่โรงแรมที่เราอยู่ ทรงมาพบคุณแม่ ตอนแรกคุณแม่ก็ไม่รู้อะไร ตอนหลังถึงได้ทราบว่า ท่านทรงให้ สิริ สมเด็จ ศึกษาอยู่ที่สวิส ท่านจะทรงเป็นผู้ออกค่าเล่าเรียนไว้ทั้งหมด แต่ขอให้อยู่ ท่านรับสั่งว่าพระเจ้าอยู่หัว ท่านโปรด ท่านทรงพอพระทัยอยากให้อยู่ คุณแม่ท่านก็รู้สึกไม่สบายใจ ตัดสินใจไม่ได้ ต้องโทรศัพท์ไปหาท่านพ่อ ครั้งนั้น ท่านพ่อติดประชุม อยู่ที่ปารีส ท่านพ่อว่ามีรับสั่งอย่างนั้น ก็ต้องถวายให้อยู่ ทั้งๆสมเด็จร้องไห้ พร้อมบอกจะอยู่กับพ่อแม่ ภายหลังที่ครอบครัวกิติยากรเดินทางมาเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขณะประทับที่โรงพยาบาลจากเหตุการณ์อุบัติเหตุทางรถยนต์ในครั้งนั้นแล้ว สมเด็จ พระบรมราชชนนี ทรงโปรดให้หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากร ยังคงอยู่ที่นครโลซานเพื่อเฝ้าพระอาการและถวายการปฏิบัติต่อไป ทรงโปรดให้เข้าศึกษาที่โรงเรียน เพนสนัท ริเวต ริฟ และมีสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนาทรงเป็นผู้ปกครอง เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระอาการประชวรทุเลาและเป็นปกติ จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หม่อมเจ้านักขัตรมงคลกิติยากร และครอบครัวเดินทางมาเฝ้าณนครโลซาน ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โดยโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ประทับณโรงแรมวินเซอร์ในวันที่ 18 กรกฎาคม 2492 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชและพร้อมสมเด็จพระราชชนนี จึงได้เสด็จไปพบแล้วทรงมีรับสั่ง ขอหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากรต่อหม่อมเจ้านักขัตรมงคลตอนหนึ่ง สมเด็จพระราชชนนีรับสั่งว่า ขอให้ทำกันเฉพาะในครอบครัวเท่านั้น เพราะเมื่อคราวฉันก็ทำอย่างนี้ รุ่งขึ้นวันที่ 19 กรกฎาคม 2492 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงนำพระธำมรงค์แหวนเพชร องค์เดียวกันกับสมเด็จพระราชบิดาประทานแด่สมเด็จพระราชชนนี มอบให้หม่อมเจ้านักขัตรมงคลเพื่อเป็นของมั่น แด่ หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ และมีรับสั่งในขณะนั้นว่าเป็นแหวนที่มีค่ายิ่งและเป็นที่ระลึกด้วย นับเป็นพระกระแสรับสั่งที่สั้นกินใจ มีความหมายลึกซึ้งและน่าประทับใจยิ่งนัก ภายหลังพิธีหมั้น หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากรเดินทางกลับมาพำนักอยู่กับครอบครัว ณ สถานเอกอัครราชทูตในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ จนกระทั่งวันที่ 12 สิงหาคม 2492 อันเป็นวันเกิดครบรอบ 17 ปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนิน มาเพื่อร่วมเสวยพระกยาหารในวันเกิดครั้งนี้ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศข่าวทรงมั่น ให้บรรดาแขกผู้ร่วมงานได้ทราบโดยทั่วกัน หลังจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จนิวัตพระนครแล้วได้ทรงประกอบพระราชพิธีราชาภิเษกในวันที่ 28 เมษายน 2493 ณ วังสระปทุม สมเด็จพระพันไวศาอัยยิกาเจ้าทรงประกอบพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสพระราชทานตามแบบโบราณราชประเพณีด้วยพระองค์เอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 มีพระบรมราชโองการสถาปนาหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากร เป็นสมเด็จพระราชินีสิริกิติ์ พร้อมรับ พระราชทาน สายสะพาย ขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ และในวันรุ่งขึ้นจึงเสด็จ เป็นการส่วนพระองค์โดยรถไฟไปประทับณพระตำหนักเปี่ยมสุขวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นเวลา 3 วันตามโบราณราชประเพณี เมื่อคราวงานพระราชพิธีราชาภิเษกเมื่อวันที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2493 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าพนักงานอารักษ์นำประกาศสถาปนาหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากรขึ้นเป็น สมเด็จพระราชินีสิริกิติ์ จนในวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2493 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเพื่อทรงเสวย ราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์อย่างสมบูรณ์ จึงทรงพระราชดำริว่า ตามโบราณราชประเพณี เมื่อสมเด็จพระมหากษัตราธิราชเจ้าได้เสด็จผ่านพิภพ บรมราชาภิเษกแล้ว ย่อมโปรดให้สถาปนาเฉลิมพระเกียรติยศ สมเด็จพระอัครมเหสีขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมราชินี ดังนั้น จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศสถาปนาเฉลิมพระเกียรติยศสมเด็จพระราชินีสิริกิติ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี ขณะนั้นทรงเป็นสมเด็จพระบรมราชินีที่มีพระชนมายุน้อยที่สุดในโลก วันรุ่งขึ้นภายหลังพระราชพิธีราชาภิเษกสมรส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระราชินีสิริกิติ์เสด็จพระราชดำเนินโดยรถไฟพระที่นั่งไปประทับณพระตำหนักเปี่ยมสุขวังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วังไกลกังวลสร้างขึ้นในรัชสมัยรัชกาลที่ 7 เมื่อพุทธศักราช 2469 โดยพระราชทาน ทรัพย์ส่วนพระองค์ ในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ประกอบด้วยพระตำหนักหลายหลัง อันมีชื่อคล้องจองกัน ได้แก่ พระตำหนักเปี่ยมสุข ปลุกเกษม เอิบเปรม เอมปรี ในกาลต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จแปรราชฐานมาประทับที่วังไกลกังวลแห่งนี้ในช่วงเดือนมีนาคมพฤษภาคมของทุกปี เพื่อจะทรงติดตามงานในโครงการส่วนพระองค์ต่างๆในพื้นที่แถบนี้ พุทธศักราช 2498 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อดุลยเดชรัชกาลที่ 9 มีพระราชประสงค์จะทรงผนวชเป็นพระภิกษุในบวรพระพุทธศาสนา จึงมีกำหนดการทรงผนวชในระหว่างที่ 22 ตุลาคม ถึง 5 พฤศจิกายน 2499 รวมเป็นระยะเวลา 15 วัน จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ในระหว่างที่ทรงผนวช พระราชกรณียกิจในคราวนี้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้สนองพระราชกิจได้เป็นอย่างดี ทรงแสดงพระปรีชาสามารถจนเป็นที่สรรเสริญโดยทั่วไป ต่อมา ในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม ปีเดียวกันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการประกาศว่า ตามราชประเพณีเมื่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้ทรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ เคยมีประกาศให้ออกพระนามว่า สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และมีพระราชดำริว่า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี ได้ทรงดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ในระหว่างที่ทรงผนวชและได้ปฏิบัติพระราช ภารกิจ แทนพระองค์ ด้วยพระปรีชาสามารถสนองพระราชประสงค์ เป็นที่เรียบร้อย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เฉลิม พระ อภิไธยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีว่า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ นับว่าทรงเป็นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระองค์ที่สองของประเทศไทย ประกาศเฉลิมพระอภิไธย สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เฉลิมพระอภิไธยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีว่า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ 4 ธันวาคม 2499 เป็นปีที่ 11 ในรัชกาลปัจจุบัน จอมพล ป.พิบูลสงคราม ผู้รักสนองพระบรมราชโองการ แม่สอนลูก พระบรมพระราชโอรส และพระราชธิดาในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทุกพระองค์ ล้วนดำเนินรอยตามพระยุคลบาทที่ทรงบำเพ็ญประโยชน์เพื่ออาณาประชาราษฎรอยู่ตลอดเวลา นับเป็นความโชคดีของคนไทย ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากทุกๆพระองค์เสมอมา สิ่งเหล่านี้ล้วนส่วนหนึ่งเป็นผลจากการที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเอาพระทัยใส่ในการเลี้ยงดูพระราชโอรส พระราชธิดาทุกพระองค์ให้มีความเสียสละ มีความรับผิดชอบต่อสาธารณภาพ ในแต่ละพระองค์ สมเด็จพระนางเจ้าพระราชินีนาถมีพระราชดำรัส ประทานแก่คณะบุคคลต่างๆที่เข้าเฝ้าถวายพระพรชัยมงคล ในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ณ ศาลาดุสิตาลัย พระราชวังดุสิตเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2522 ความว่า เมื่อคนเขายกย่องนับถือให้เป็นประมุขเท่าไหร่ เราต้องรู้สึกว่าเราต้องทำงานให้หนักกว่าทุกคน ต้องมีความรับผิดชอบ มีความเสียสละ ก็สำคัญ เป็นคนดีให้รู้จักเสียสละ ยิ่งเกิดมาในตำแหน่งลูกของประมุขแล้วยิ่ง